โอ้มาครั้งแรกนะครับเนี่ย ครั้งแรก ยังไม่เข้าไปถึงข้างในเลยเข้าไปข้างใน
ออกไปหน่อยนักโทรศัพท์บังหน้า เออ ไปออกไปหน่อยแล้ว ต้องคนมองไม่เห็นหน้าเลย
เสื้อดำนะครับเสื้อดำนี่ใช่ป่ะโอ้ใช่จริงด้วยครับ
ไปสวนลุมค่ะ
สวนลุม
สวนลุมเอ่อตรง
พระรามสี่เหรอพี่
เอ่อไปประตูวิทยุอะค่ะ
ช่วงไหนครับ ประตูวิทยุ
ตรงข้ามสอนอ
สมมติว่าเราออกเพชรบุรีไปใช่ไหม
กลับรถ
ไปกับ
กลับรถดีกว่าค่ะ
ฮะ
ไปกลับรถไปสุขุมวิทดีกว่า
ออกสุขุมวิทนะ
ใช่
ได้ครับได้
แล้วก็ยิงยาวไปนู่นเลยวิทยุ
ได้ครับพี่ จัดไปครับรอบนี้ ได้ สองพัน บาทครับรอบนี้จัดไปเลย กราบสวัสดีตอนเช้านะครับสวัสดีครับสวัสดีกันตอนตีสี่นะครับ แท็กซี่ไทยออนทัวร์เหมือนเดิมนะครับ สวัสดีครับ ทุกทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมนะครับ คลิปของแท็กซี่ไทยออนทัวร์นะครับช่วงหลังๆ สองสาม คลิปท้ายมาเนี่ยก็ กราบขอบพระคุณนะครับ ท่านที่เข้ามาเรียกใช้แท็กซี่ไทยนะครับ ใน ช่อง YouTube นะครับ ในลักษณะท่านที่ อยู่ต่างจังหวัดหรือว่านอกเขต นอกเมืองที่ไม่มีรถนะครับ ท่านคลิกได้คลิกเข้าไปดูใน ช่อง YouTube ของผมนะครับ แล้วก็ได้เรียกใช้แท็กซี่ไทยออนทัวร์นะครับไม่ว่าจะเป็นนอกในต่างจังหวัดนะครับปริมณฑลนะครับผมก็ยินดีรับใช้ เหมือนเดิมนะครับแท็กซี่ไทยออนทัวร์นะครับ ก็กราบขอบคุณทุกท่านนะครับท่านเก่าๆหรือว่าท่านใหม่ๆที่เข้ามา ได้มาติดตามแท็กซี่ไทยออนทัวร์นะครับด้วยดีเสมอมานะครับ วันนี้นะครับแท็กซี่ไทยนะครับ มีข่าวดีด้วยนะครับ เอ่อที่จริงนี่ออกรถมาแต่ตีหนึ่งแล้วนะท่านนี่ตีสี่แล้วได้เงินร้อยหกสิบบาทวิ่งรถไปร้อยสิบกิโล <laughs> พอดีกันเลยพอดีกันเลยนะครับกับค่าแก๊ส <laughs> วิ่งรถไปร้อยสิบกิโลได้เงินร้อยหกสิบบาท สรุปแล้วเนี่ยนั่นแหละครับเงินค่าแก๊สไม่ได้อะไรหรอกครับ ค่ากาแฟยังไม่ได้ซื้อกาแฟไปเมื่อเช้า <laughs> กับขนมหมดแล้ว <laughs> ตอนนี้ วิ่งยังไงก็ไม่ได้นะครับกลับวนเป็นร้อยกิโลเข้าโกสุมก่อนแล้วเข้าท่าน้ำนนท์ก่อนแล้ววิ่งเข้าเรวดีก็แล้วชินเขตก่อนแล้ว อันนี้มาจอดอยู่ตรงวิภาวดีหกสิบสี่นะครับปากซอยมารอดัก งานไลน์แมนนะครับยังไม่ขึ้นเลยอันนี้ตีสี่ส่วน ส่วนมากตีสี่ยังไม่ค่อยขึ้นนะครับ ขึ้นช่วงตีห้านะครับ วันนี้นะครับพอดีว่า เป็น แฟนคลับทาง YouTube นะครับแล้วก็พี่เขาเคยเรียกใช้แท็กซี่ไทยนะครับไม่รู้จะเป็นพี่หรือเป็นน้องก็เรียกพี่ก่อนแล้วกันนะครับตามมารยาทนะครับ ที่เป็นคลิปก่อนที่ว่า เหมาผมไปทำบุญนะครับที่ลำลูกกาคลองสิบนะครับ <coughs> ลำลูกกาคลองสิบนะครับ เป็นอ่าญาติญาติของพี่ดิษนี่แหละที่ที่ผมนับถือเป็นคลิปก่อนเนี่ยนะครับก่อนโน้นานเลยแหละนะครับ ทีนี้ว่าแกจะเรียกใช้แท็กซี่ผมวันนี้นะครับหกโมงเช้านะครับ จะไปทำบุญที่วัดหลวงพ่อรวยนะครับ วัดหลวงพ่อรวยนี่ก็คืออยู่ที่อำเภอภาชีอยุธยานะครับ ที่นักร้องเขาร้องกันนั่นแหละครับ แล้วก็ทีนี้ว่ามันมีแท็กซี่อยู่คันหนึ่งข้างหน้านะครับเขาไปไปแล้วครับ ผมนึกว่าแกนอนหลับโอ้อุตส่าห์ว่าจะมาจอดคันแรกแกมาจอดก่อนผมอีกนะครับ ไม่รู้ใครไม่เคยเห็นทะเบียนนะครับ ไปแล้ว <sighs> กะจะเอาค่าแก๊สนะครับ ค่าแก๊สก็คือว่ากะจะวิ่งนะเหมือนคลิปก่อนนี่แหละวิ่งได้สักสี่ห้าร้อยแล้วก็เงินเหมาเนี่ยเราก็เก็บไปเต็มๆเลยนะครับ แต่พลาดนะตีหนึ่งจนถึงตีสี่ได้เงินร้อยหกสิบบาท วิ่งรถไปร้อยสิบกิโลไม่เหลือนะท่านไม่เหลือค่าแก๊สพอดีกันเลยนะครับ การทุนที่ตื่นเช้านี่แหละ <laughs> นี่จอดอยู่สี่รองานนะครับเอาพูดถึงไหนแล้วนะครับ ก็คือว่านั่นแหละครับ เขาจะเหมานะครับ ไปกลับนะท่านไปกลับนะครับไปกลับแกไปไหว้ทำบุญแล้วก็ก็จะกลับเลยนะครับ งานนี้พี่ดิดไปด้วยนะครับพี่ชายที่ผมนับถือนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ได้เรียกใช้แท็กซี่ไทยออนทัวร์นะครับ ไม่ว่าจะท่านที่เคยเรียก หรือว่าท่านที่ยังไม่เคยเรียกนะครับ ก็หรือว่าท่านที่เข้ามาดูในคลิปของผมก็นั่นแหละครับ สไตล์ของแท็กซี่ไทยนะครับ ผมก็จะพยายามนะครับคอนเทนต์หาวิดีโอแปลกๆคลิปแปลกๆต่างจากแท็กซี่ไทยมาให้ท่านได้รับชม ก็พยายามค้นหาอยู่นะท่าน ไม่ใช่ว่าไม่ค้นหานะครับ แต่ว่ามันไม่ได้จังหวะและโอกาสนะครับ จังหวะนี้ก็ให้เมาไปก่อนแล้วกันนะครับ ช่วงนี้ก็ส่วนมากจะเป็นผู้โดยสารทางช่อง YouTube นะครับ ก็มีความรู้สึกว่าโอเคนะครับ ถึงช่องผมจะไม่ได้ผ่านโปรผ่านอะไร แต่ในความรู้สึกว่าท่านได้เข้ามารับชมคลิปของผมนี่ผมก็รู้สึกภูมิใจแล้วนะครับ แล้วก็ได้เรียกใช้แท็กซี่ไทยออนทัวร์นะครับนะขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับหกโมงเช้านะครับ จะไปรับพี่เขาอยู่ที่อินทมระสี่สิบเจ็ดนะครับ น่าจะเป็นคอนโดคอนโดเดิมนี่แหละครับกลองทองแมนชั่นนะครับกลองทองแมนชั่นนะครับ นี่ตีสี่กะจะเอาสักเที่ยวนะครับเมื่อกี้เนี่ยลุงแกมาจอดได้ไงวะตีสี่ปกติแถวนี้ตีสี่จะไม่มีใครมาจอดนะครับ จะมีผมนี่แหละ <laughs> โอ้ยค่าแก๊สก็ยังไม่ได้นะครับอ่ะว่ากันไปนะครับ ก็พูดคุยนะครับทักทายกันตอนเช้าๆนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวถ้าผมไปรับผู้โดยสารตอนเช้าแล้วก็ไปหลวงพ่อรวยวัดหลวงพ่อรวย แล้วก็เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ท่านได้ดูเส้นตรงเส้นทางแล้วก็ไปถึงที่วัดด้วยนะครับหลายท่านอยากจะเห็นวัดหลวงพ่อรวยเป็นยังไงยังไงนะครับ เดี๋ยวถือโอกาสไปทำบุญด้วยนะครับไปไปไป สมบัติทัวร์นะครับ เอ้ยไม่ใช่ เอ่อ สหพันธ์ทัวร์นะครับ สงสัยรอแท็กซี่หรือเปล่าครับ จอดเยอะๆเนี่ย อ๋อใช่ด้วยครับ เห็นไฟหมุน
ไปลาดพร้าวร้อยสี่สองค่ะ
ได้ครับ แปลกเนาะวันนี้ทำไม แท็กซี่ รถคนผู้โดยสารเยอะ
รถเข้ามาติดกันค่ะ
อ๋อ ผมก็ว่าอยู่ปกติมาตรงนี้นี่ไม่เคย มีผู้โดยสารเลย
เข้ามาติดกันประมาณสี่คันนะ
อ๋อไม่น่าไม่น่า
ก็เลยช้า
ครับ ลาดพร้าว ร้อยหนึ่งใช่ไหมครับ
ร้อยสี่สองค่ะ
ร้อยสี่สองเนาะ เข้ามารับ <coughs> ลูกค้าแล้วนะครับ เป็น อินธรรมระสี่สิบเจ็ดนะครับ อินธรรมระสี่สิบเจ็ดนะครับ อ๋อ คอนโดนี่ผมเคยเข้ามารับอยู่นะครับ เป็นคอนโดกลองทองแมนชั่นนะครับ ตอนมารับครั้งก่อนนี่ผมจำซอยไม่ได้ แต่รู้ว่าคอนโดชื่อคอนโดนี้นะครับ แต่ว่าเข้ามาแล้วนี่จำได้แล้วนะครับ เพราะว่าครั้งก่อนนี่ผมไม่มั่นใจว่าสี่สิบเจ็ดหรือห้าสิบเจ็ดแต่ confirm แล้วนะครับ อันนี้มารับแต่ว่ายังยังไม่ได้โทรแจ้งผู้โดยสารนะครับ ไม่รู้เขายังไม่เขายัง <coughs> เขายังไม่รู้ว่าผมมานะ แต่ว่าผมจะไปจอด รอเขาก่อน standby รอเลยนะครับ คอนโดคอนโดอยู่ตรงไหนนอ แต่รู้ว่าอยู่ทางซ้ายนี่แหละครับ ซ้ายมือ ตรงที่วินมอเตอร์ไซค์เดินออกมา คอนโดกองทองกองทอง เนี่ยครับข้างหน้านี่แหละ เดี๋ยวผมจะโทรหา ผู้โดยสารนะให้ผู้โดยสารลงมานะ ซ้ายมือนี่แหละครับ ผมไปกลับรถรอเขาก่อน เขามารอแล้วนะครับ <laughs> เขามารอเราแล้วนะครับ กำลังจะโทร
อ้ายเปลี่ยนสีไหมบ่
สวัสดีครับ อันนี้ครับ
เปลี่ยนสีรถไหมบ่
หมายสีนี่นะ
แม่นบ่
แมนว่าแมนหลงบ่ครับ ผมกำลังจะโทรหามาหัน
บ่คือจั่งคันเก่าเป็นอีกสีสี
คือจะเข้ามานะครับ ต้อง ผ่านจุดคัดกรองก่อนนะครับ ต้องมีฉีดวัคซีนนะครับ ต้องมี ยืนยันให้เขาด้วยนะครับ แต่ผมฉีดเข็มสี่มาแล้วก็ ดีแล้วว่าได้ได้ถ่ายถ่ายรูปมาไว้ด้วย ก็เอานี่ไปยืนยันนะครับ ข้างหลังนะครับ แล้วไอ้บัตรนี่เข้ามา โอ้มาครั้งแรกนะครับ เนี่ย ครั้งแรก ยังไม่เข้าไปถึงข้างในเลย เข้าไปข้างใน
ออกไปหน่อยนักโทรศัพท์บางหน้า เออ ไปออกมาอีกหน่อยแล้ว
มาฝั่งนี้ดิ
ต้องคนมองไม่เห็นหน้าเลย
ตอนนี้ที่ว่ามันบ่ไอ้มันคุดตันก็ญ้อนว่ามันบ่พอ
กินแล้วร้อยเป็นบ่กาแฟนี่
เอาแล้วตอนแ
ก่อน
ครับ
กร็บมารับก็ไม่เห็น
มันขับรถมาเลย
โอ้จอดให้เว็บลงนี้นะนี่
ไม่ยังเว็บ
อ่าผู้สาวมันได้อยู่เด้
อ๋อตี เว็บมีผู้สาวหรือเปล่านี่
ว้าย
ชื่อน้องแต่หมู
โอ้ยตายตายเอาไกลกันเด้อ เอาเอา เอาไปแต่งแค่นี้เว้ย
มังกรใช้จนไหนเนี่ย
บ่ลงน้ำเด้
บ่ลงบ่ต้อง
บ่บ่
อ่าไป
ไปไปเมืองเสียพาไป
เฮ้ย
ตอนนี้ครับ
ขอบคุณหลายๆ
ไอ้ต้องดีค่ะไอ้ต้อง
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับพันห้าเดี๋ยวทอนห้าร้อย
จ้า ว่าไปหยังจ้าเดี๋ยวเสื้อใส่บริการอีก
เฮ้ เอา
นะ
<laughs> ขอบคุณครับสนะ
เออไปขอบคุณหลายๆ
จ้า
ครับสวัสดีสวัสดี
อ่า
เออแอนเอารูปหน่อยดิลืม
ครับ อย่าลืมรูปเด้อบ่มาส่งเด้อ เรียบร้อยนะครับส่ง เป็นโอ้หน้ามันเลย <laughs> ขอโทษขออภัยด้วยนะท่าน ไม่ได้เช็ดหน้าเลยครับบอก น้องค่อยสองพันนะครับเป็นน้องสาวของพี่ดิษนะครับที่รู้จักกันนะครับ ที่เป็นคลิปก่อนที่พูดให้ฟังกันแล้วว่าแกเหมาผมไปที่ลำลูกกา คลองสิบนะครับลำลูกกาคลองสิบ ก็ งานนี้แกก็เหมาอีกไปทำบุญที่ วัดหลวงพ่อรวยนะครับ ก็ขอบคุณน้องต้อยด้วยนะครับที่น่าจะชื่อต้อยนะติดตาม ทาง YouTube ด้วยนะครับ ก็ เช้าวิ่งรถได้ ห้าร้อยนะครับเมื่อเช้าวิ่งรถได้ห้าร้อยนะเมื่อเช้าเนี่ย <laughs> จาก จากตีหนึ่งไปถึงตีสี่ ตีหนึ่งไปถึงตีสี่ได้เงินร้อยหกสิบบาทวิ่งรถไปร้อยสิบกิโลจากตีสี่ไปถึงตีห้าครึ่ง ได้ห้าร้อยชั่วโมงเดียวนะจังหวะจะได้ตังค์ ก็สรุปนะครับวันนี้ก็ เอ่อ วิ่งรถได้เงิน ได้เงิน สองพัน ห้าร้อยบาทนะครับ แต่ระยะทางกิโล สี่ร้อยกิโลนะครับเป็นสามร้อยเก้าสิบกิโลนะตีเป็นสี่ร้อยกิโลถ้าไปเติมแก๊สก็ ห้าร้อย ห้า ห้าร้อยบาทนะท่าน ห้าร้อยบาทปุ๊บ หักค่าเช่าห้าร้อย สรุปแล้วเหลืออยู่ พันห้านะครับ พันห้านะ คงกับข้าวก็ไม่ยากหรอก สี่สิบห้าสิบบาทนั่นเองนะครับ โอเคครับคลิปนี้ได้เหมาอีกนะท่านนะ ถ้าจะพูดในแนวในทาง คนรู้จักกันก็ได้ ลูกค้าทาง YouTube ก็ได้ เพราะว่าแกก็ได้ติดตาม YouTube ของผมเหมือนกันนะครับ ก็ขอบคุณพี่ดิดด้วยนะครับ กับครอบครัวนะครับ ที่ เรียกใช้บริการแท็กซี่ไทยออนทัวร์นะครับ พี่เขาก็ดูคลิป ก็กราบขอบคุณอีกรอบนึงนะครับ คลิปหน้าก็ขอให้มันหมานไปต่างจังหวัดเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็คงเอาไว้แค่นี้นะครับ ทุกท่านก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับ แท็กซี่ไทยออนทัวร์นะครับ ผมก็จะได้เป็นกำลังใจแล้วก็พยายาม หาคอนเทนต์คลิปใหม่ๆ มาให้ท่านได้รับชมรับฟัง เรื่อยๆนะครับ ออกคลิปเรื่อยๆนะครับ ถ้าได้ไปต่างจังหวัดหรืออะไรก็นั่นแหละครับ จะพยายามโหลดอัปโหลดคลิปลงมาให้ท่านได้รับชมนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย